สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องอย่างว่าสามพยางค์แล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอนกนะคะร้องอยู่ด้วยกันนะคะนั่นนะคะ นะคะ พันธุ์เดียวกันนะคะ และตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่ค่ะ นี่นะคะ แล้วต้นสีชมพูชมพูต้นนั้นนะคะ เป็นต้นอัมพวาค่ะ เป็นต้นอัมพวานะคะ มันเรียกกันค่ะ แล้วมันก็พันธุ์เดียวกันด้วยนะคะ อ้าว บินไปนู่นแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ ฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเริ่มท่วมแล้วนะคะ น้ำแดงก็เริ่มมาแล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำแดงเริ่มมาแล้วนะ อู้ฟ้าร้องนะคะ น้ำใกล้จะเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำใกล้เต็มแล้วนะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราก็เอาน้ำกรองเก็บเอาไว้นะคะ เพื่อ จะได้เอาน้ำมาใส่โอ่งเพื่อจะเก็บไว้กินได้ค่ะ แล้วก็ต้นบอนนะคะ เห็นกันหรือเปล่า ต้นบอนอันนี้ต้นกล้วยนะคะ อันนี้ต้นกล้วย อันนี้ต้นบอนนะคะ นั่นต้นบอนนะคะนี่นะคะ แล้วก็ต้นบอนของเรานะคะ นั่นเป็นต้นบอนอีกอย่างนึงนะคะ ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แต่ว่าเดี๋ยว EP หน้านะคะ เราก็จะมา รีวิวตุ๊กตาให้ดูค่ะ เดี๋ยวก็แค่นี้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ